สวัสดีค่ะมันจะพามาทำแผ่นแป้งเวียดนามทอด กรอบๆเค็มๆมันๆทานเพลินเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ เด็กๆชอบแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็มาเตรียมแผ่นแป้งเวียดนามค่ะ จากนั้นนำแผ่นแป้งมาตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะแบ่งให้ได้4ชิ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนำไปทอดได้เลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่นะคะ แล้วก็นำแผ่นแป้งลงไปทอดได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใช้เวลาทอดไม่นานนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทอดต่อไปจนกว่าจะหมดค่ะ เสร็จแล้วค่ะแผ่นแป้งเวียดนามทอด รสชาติเค็มๆมันๆทานเพลินเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ รับรองว่าเด็กติดใจแน่นอนเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ